Monster Paradise ตอนที่ 155 กลับบ้าน เมือง 7A12 หรือที่รู้จักกันว่าเมืองเฉียนถัง เมืองที่เป็นที่นิยมที่สุดในเขต 7 ทัศนียภาพที่สวยงามของเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดสี่ฤดู บุปผางามที่เบ่งบานยามฤดูใบไม้ผลิ ใบไม้ที่ร่วงโรยท่ามกลางแสงจันทร์ สายลมที่เพียกหายามฤดูร้อน การขับขานในฤดูหนาวและหิมะ มันเป็นบทกวีที่ถูกเขียนขึ้นโดยชายผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองเฉียนถังเมื่อ 700 ปีก่อน หลินฮวงมาเยือนเมืองเฉียนถังเป็นครั้งแรก และเมืองนี้ก็สร้างความประทับใจอย่างมากต่อเขา แม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ที่นี่นานนัก หากแต่ถ้าเขาวางแผนจะย้ายเมือง เมืองเฉียนถังจะเป็นตัวเลือกแรกของเขา มาดูกันว่าฉันจะสามารถยื่นเรื่องขอย้ายมาอยู่ที่เมืองนี้ได้ไหม หากได้มันก็คงจะดีที่จะได้อยู่ที่นี่กับซินเอ๋อ หลินฮวงคิดในใจเมื่อเขาออกจากเมือง ราคาบ้านไม่ใช่ปัญหาสำหรับหลินฮวง อย่างไรก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้รับอนุมัติให้มาอาศัยอยู่ในเมืองเกรดเอถาวร ด้วยกันกับหลินซวน พวกเขาทั้งคู่พักอยู่ที่เมืองเฉียนถัง2 วัน จากนั้นพวกเขาก็ไปเมืองปาฉีผ่านประตูมิติ เมื่อมาถึงเมืองปาฉี หลินฮวงก็ลบการปลอมแปลงรูปลักษณ์ทันที และเปลี่ยนกลับไปเป็นรูปลักษณ์เดิม หลินฮวงกังวลว่าหลินซวนจะจำเขาไม่ได้ หลังจากที่ลบทักษะปลอมแปลงออก แต่หลินซวนกลับไม่ได้ดูแปลกใจอะไร นี่ทำให้หลินฮวงสามารถประหยัดลมหายใจไปได้มาก ทั้งคู่ขี่อินทรีอเล็กซานเดียนและกลับไปเมืองวูหลิน หลินฮวงได้จากบ้านมาประมาณ2 เดือน เขาวางแผนที่จะกลับมาเมื่อเขาบรรลุระดับทองแดง 1 เดือนมันก็พอสำหรับเขา แต่เขาไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์หลายอย่างจะเกิดขึ้น เขารู้ว่าหลินซินจะต้องเป็นกังวลถึงเขามาก และข้อสงสัยของเขาก็ถูกต้อง เพราะเขาสามารถได้ยินเสียงวิ่งลงมาจากบันไดของหลินซินทันทีที่เขาเปิดประตู พี่คะ เธอโผล่เข้าใส่หลินฮวงทันทีที่เห็นเขา เธอกอดหลินฮวงแน่น เธอพยายามที่จะสะกดกั้นน้ำตาในดวงตาของเธอเอาไว้ พี่ไม่เป็นไร เกิดอุบัติเหตุขึ้นน่ะ และนั่นทำให้กำหนดการของพี่ล่าช้า หลินฮวงลูบหัวหลินซินขณะที่อธิบายด้วยรอยยิ้ม หนูโทรหาพี่ทุกวันแต่หนูไม่อาจติดต่อได้ หนูคิดว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีกับพี่ขึ้น น้ำตาของหลินซินพรั่งพรูออกมา แหวนหัวใจจักรพรรดิของพี่เสียน่ะ พี่เพิ่งจะซ่อมมันเอง หลินฮวงต้องจำใจโกหก การใช้แหวนหัวใจจักรพรรดิของเขาถูกจำกัดเมื่อเขาพบกับอีกาม่วง เมื่อหลบหนีออกจากอีกาม่วงได้ เขาจึงสร้างตัวตนปลอมขึ้น และแหวนหัวใจจักรพรรดิอันเดิมจึงถูกเก็บไว้ในช่องเก็บของ เพื่อหลีกเลี่ยงการแกะรอยของอีกาม่วง เขาจึงไม่กล้าติดต่อกับหลินซินโดยใช้แหวนหัวใจจักรพรรดิ เอาละหยุดร้องได้แล้ว หลินฮวงพยายามปลอบเธอ หลังจากนั้นหลินซินก็คลายมือออก และก็สังเกตเห็นเด็กชายที่ยืนอยู่ข้างหลินฮวง เด็กคนนี้คือ เธอมองดูเด็กชายที่อายุน้อยกว่า 9 ปี หลินซินร้องถามอย่างไม่มั่นใจ หลินฮวงจึงอธิบายทุกอย่างให้เธอ เขาน่าสงสารจัง พี่คะ เราสามารถเลี้ยงดูเขาได้ไหม หลินซินเห็นใจ หากไม่มีใครรับเขาไป เขาก็จะอยู่ที่นี่ หลินฮวงอธิบาย เย่ งั้นก่อนที่ผู้ปกครองเขาจะมารับ พี่ก็ไม่สามารถขอให้เขาออกจากบ้านได้ หลินซินเปลี่ยนข้างทันที เฮ้ พี่ไปขอให้เขาออกจากบ้านตอนไหน หลินฮวงบีบแก้มหลินซินและกล่าว พี่ได้ตั้งชื่อใหม่ให้เขาว่าหลินซวน แนะนำตัวให้เขารู้จักสิ สวัสดี ฉันชื่อหลินซิน ฉันเป็นน้องสาวของพี่ชายนาย หลินซินแนะนำตัวเธอให้หลินซวนฟัง ฉันกำลังจะอายุ 14 ปี ฉันแก่กว่านาย และนายควรจะเรียกฉันว่าพี่สาว หากใครกล้ารังแกนาย ฉันจะช่วยนายจัดการเอง หลินซินมีความสุขมากและกล่าว ในที่สุดฉันก็จะมีน้องชายแล้ว พี่คะ แล้วคืนนี้หลินซวนจะนอนที่ไหน หลินซินถาม พี่จะวางเตียงเล็กไว้ในห้องพี่ เขาสามารถนอนในห้องพี่ได้ หลินฮวงเพิ่งนึกถึงเรื่องนี้และตระหนักว่าเขาควรจะแก้ปัญหานี้ก่อน พี่จะไปเมืองแห่งเฟอร์นิเจอร์และซื้อเตียงให้เขารวมถึงอาหาร น้องจะอยู่เล่นกับเขาก่อนไหม หากเขาหิวก็ให้เขากินเนื้อนะ เราจะไปหาอาหารอร่อยๆตอนกลางวัน ค่ะ รีบๆกลับมานะคะพี่ มันเกือบจะ 11 โมงแล้ว หลินซินมองเวลาและบอก หลังจากที่หลินฮวงออกจากบ้านไป หลินซินก็อยู่เล่นกับหลินซวน นายจะต้องอิ่มแน่หากนายกินเนื้อตอนนี้ ฉันจะหาของหวานให้นายกิน หลินซินเดินไปที่ครัวและหยิบขนมออกจากตู้และวางไว้บนโต๊ะ เลือกอันที่ชอบสิ หลินซวนมองของหวานและเงียบ ลองอันนี้หน่อยไหม อร่อยนะ หลินซินเลือกอันที่มีสีสันและส่งให้เขา นั่นคือของโปรดของเธอเลย หลินซวนส่ายหัว เขาไม่รับขนมมาแต่กลับหันหน้าไปมองตู้เย็นแทน แน่ใจนะว่าอยากกินเนื้อ หลินซินขมวดคิ้ว หลินซวนพยักหน้า ก็ได้ งั้นฉันจะไปเอาเนื้อมาให้นาย จากนั้นหลินซินก็หยิบสเต็กแช่แข็งออกมาจากตู้เย็น และวางมันลงบนจาน จากนั้นเธอก็มองมันอย่างงุ่มง่าม ฉันยังไม่ได้ละลายน้ำแข็งเลย หากฉันใส่มันลงไปในเตาอบโดยตรง มันจะไม่สุกดี ฉันควรจะทำยังไง ขณะที่เธอกำลังคิดว่าควรทำยังไง จู่ๆหลินซวนก็ยื่นมือออกมา และคว้าเนื้อแช่แข็งไป ก่อนที่หลินซินจะทันตอบสนอง เขาก็กัดเนื้อเข้าไปแล้ว หลินซินตกใจ เธอมองดูหลินซวนขณะที่เขากัดเนื้อแช่แข็ง หลังจากตะลึงอยู่นาน เธอก็ได้สติและกล่าว มันยังดิบอยู่นะ นายไม่สามารถกินมันได้ นายจะป่วยเอาได้นะ ก่อนที่เธอจะคว้าสเต็กแช่แข็งมาจากเขา หลินซวนก็กัดไปหลายคำแล้ว หลังจากที่เขากินเนื้อดิบเสร็จ เขาก็มองตู้เย็นอีกครั้งด้วยท่าทางน่าสงสาร ไม่ นายไม่สามารถกินอาหารดิบได้ หลินซินปิดตู้เย็นและกล่าว หากนายอยากกิน รอให้พี่ชายกลับมาก่อน เขาจะทำอาหารให้นายกิน เขาหยุดร้องขออาหารเมื่อได้ยิน หลังจากนั้นประมาณ 20 นาที หลินฮวงก็กลับมาบ้าน พี่ได้สั่งอาหารแล้ว หลินซินน้องช่วยเปิดประตูให้ทีนะ เมื่ออาหารมาถึงพี่จะไปตั้งเตียงก่อน หลินฮวงบอกเธอและเดินขึ้นบันไดไป หลินซินลังเลอยู่สักพักและตัดสินใจเดินตามหลินฮวงไป หลินฮวงเดินไปที่ห้องเขาและขยับเตียงเขา จากนั้นเขาก็วางเตียงเล็กที่เพิ่งซื้อมา ทันทีที่เขาวางเตียงเสร็จ เขาก็เห็นหลินซินเดินมาในห้องเขา เกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนน้องมีบางสิ่งจะบอกพี่นะ หลินฮวงรู้ว่าเธอกำลังลังเลใจ พี่ ตอนที่หลินซวนอยู่กับพี่ เขากินเนื้อดิบไหม หลินซินถาม ไม่นะ เขาไม่ได้กิน ทำไม หลินฮวงตกตะลึงเมื่อเขาได้ยินเรื่องนี้ ขณะที่ขมวดคิ้วและถาม เขาเพิ่งจะกินเนื้อดิบไป หลินซินรีบเล่าให้เขาฟังทันที หลังจากฟัง หลินฮวงก็นึกถึงตอนที่เขากำลังมองเนื้อหมูดิบที่ตลาดกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นความกระหายหรือชื่อที่ผิดปกติของเขา พรสวรรค์ในการใช้ดาบหรือความจริงที่เขากินเนื้อดิบ เจ้าตัวเล็กนี่ดูแปลกอย่างมาก หลินฮวงไม่รู้ว่าเขาถูกเลี้ยงดูมาแบบไหน แต่ดูเหมือนว่าหลินซวนจะไม่เป็นอันตราย และอย่างน้อยที่สุดเขาก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อมนุษย์ พี่เข้าใจแล้ว พี่จะดูแลเขาเอง หลินฮวงพยักหน้าและกล่าว น้องลงไปและช่วยดูคนส่งอาหารให้พี่ที พี่จะลงไปหลังจากที่พี่จัดเตียงเสร็จ หลังจากปูผ้าที่นอนเขาก็ได้ยินเสียงของหลินซิน พี่คะ อาหารมาส่งแล้ว ทำไมพี่สั่งเยอะจัง เข้าใจแล้ว พี่กำลังลงไป หลินฮวงรีบลงบันไดไปทันที พนักงานส่งสองคนหยิบอาหารจากรถพวกเขาเข้ามาในบ้าน มีงานเลี้ยงพิเศษในบ้านงั้นหรอครับ คุณสั่งอาหารเยอะเลย หนึ่งในคนส่งถามด้วยรอยยิ้ม ใช่แล้ว หลินฮวงตอบทันทีก่อนที่หลินซินจะได้ตอบ หลินซินเหลือบมองเขาและเงียบ จนกระทั่งพนักงานส่งอาหารได้จากไป เธอก็ถาม พี่คะ จะมีแขกมาบ้านเรางั้นหรอ ทำไมพี่จึงสั่งอาหารเยอะจัง เดี๋ยวน้องก็รู้ หลินฮวงบอกขณะที่เขาบอกให้หลินซินเปิดถุงอาหาร พวกเขาสามคนนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารและเพลิดเพลินไปกับอาหารของพวกเขา หลังจากนั้นไม่นาน หลินซินก็ได้รู้ว่าทำไมหลินฮวงจึงสั่งอาหารเยอะนัก เธอรู้สึกกลัวกับอัตราการกินของหลินซวนมาก กินช้าลงหน่อย ไม่มีใครจะแย่งอาหารนายหรอกนะ หลินฮวงยิ้ม ในไม่ช้า หลินฮวงและหลินซินก็กินอาหารเสร็จ จากนั้นหลินซวนก็กินอาหารที่เหลือทั้งหมด หลินซินตกตะลึงเมื่อมองดูความกระหายของเขา กระเพาะของเขาทำด้วยอะไร หลินซินบอกกับหลินฮวงเบาๆ หลินฮวงหัวเราะและบอกเธอว่าหลินซวนถือเป็นตัวต้องห้ามสำหรับร้านอาหารบุฟเฟ่ต์ หลังจากมื้อกลางวัน หลินฮวงก็พาหลินซวนไปห้องเขา เขาชี้ไปที่เตียงเล็กและกล่าว นั่นคือเตียงของนาย จากนั้นเขาก็ชี้ไปที่เตียงเขา ฉันจะหลับตรงนั้น หากมีอะไรก็บอกฉันได้ หลินซวนพยักหน้า จากนั้นหลินฮวงก็ลงบันไดไป และทำความสะอาดห้องครัว เขานั่งบนโซฟาและค้นข้อมูลเกี่ยวกับการประเมินนักล่า เขาต้องไปประเมินนักล่าก่อนที่เขาจะเลื่อนเป็นระดับเงิน เพื่อที่เขาจะได้รับใบอนุญาตให้กลายเป็นนักล่าที่แท้จริง มันเป็นเวลากว่า 4 เดือนนับตั้งแต่ที่เขาได้ลงทะเบียนตัวเขาที่สมาคมนักล่า ในความเป็นจริงมันค่อนข้างเร็วสำหรับคนธรรมดา ที่จะบรรลุระดับทองแดงภายใน 4 เดือน อย่างไรก็ตามด้วยคริสตัลชีวิตที่เพียงพอ ความเร็วของเขาจึงเพียงล้ำหน้าคนธรรมดาเล็กน้อย หากเขาไปเข้าร่วมการประเมินหลังจากที่เขาเลื่อนเป็นระดับเงิน ความเร็วการเลื่อนระดับของหลินฮวงจะถูกเปิดเผย ในระหว่างการทดสอบ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาจึงต้องได้รับใบอนุญาตก่อนที่จะเลื่อนเป็นระดับเงิน Monster Paradise ตอนที่ 156 คำเตือนของหยางหลิง การประเมินสำหรับนักล่าปกติจะจัดขึ้นปีละ2ครั้งในเดือนมิถุนายนและเดือนธันวาคม มันถูกจัดขึ้นก่อนหน้านี้เพียงปีละครั้งในเดือนมิถุนายน อย่างไรก็ตาม ในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมา จำนวนผู้สมัครที่ลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมการประเมินได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้นพวกเขาจึงเพิ่มจำนวนการประเมินเป็นปีละ2ครั้ง หนึ่งคนสามารถลงทะเบียนได้โดยตรงผ่านเครือข่าย อย่างไรก็ตาม พวกเขาต้องเข้ารับการประเมินที่เมืองขนาดใหญ่เกรดบี ตอนนี้คือช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน หลินฮวงวางแผนที่จะหยุดพักเพราะการประเมินจะจัดขึ้นในอีก1เดือน เขามาถึงโลกนี้ในเดือนมิถุนายน และยุ่งมากตลอดช่วง5เดือนที่ผ่านมา เขาได้พบกับมอนสเตอร์ระดับหลุดพ้นหลายครั้ง ขณะที่คนอื่นอาจจะโชคดีได้พบกับพวกมันเพียงครั้งเดียวตลอดชีวิต เขาใช้ชีวิตได้ค่อนข้างน่าสนใจ แม้ว่าเนื้อหาของการประเมินนักล่าปกติมีเปลี่ยนไปในแต่ละปี ด้วยระดับทองแดงขั้น3ของเขา หลินฮวงมั่นใจว่ามันคงไม่ยากสำหรับเขาที่จะผ่านการประเมิน โดยไม่ต้องเปิดเผยตัวตนของเขาในฐานะผู้ควบคุม ดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องใส่ใจกับการประเมินมากนัก หลังจากคิดอยู่สักพัก สิ่งเดียวที่เขาสามารถทำได้คือการทำให้พลังชีวิตเขาเสถียรโดยการใช้ทักษะชีวิต หลังจากเสร็จสิ้นการประเมินนักล่าปกติ เขาก็จะเลื่อนเป็นระดับเงินทันที อย่างไรก็ตาม ก่อนหน้านั้นเขามีงานต้องทำ เมื่อมองไปที่แหวนหัวใจจักรพรรดิบนนิ้วชี้ซ้ายเขา เขาลังเลอยู่สักพัก จากนั้นก็ตัดสินใจโทรหาหยางหลิง หยางหลิงคือชายร่างผอมที่สร้างแหวนหัวใจจักรพรรดิให้หลินฮวงที่เมืองต้าซี ทันทีที่เขาเห็นลูกฟุตบอล หลินฮวงก็รู้ทันทีว่าเขาต้องเป็นนักเดินทาง เสียงเรียกเข้าดังขึ้นอยู่10วินาที และการสื่อสารก็เชื่อมต่อ ว่าไง มีธุระอะไรงั้นหรอ เสียงของหยางหลิงดังขึ้นจากอุปกรณ์สื่อสาร นายรู้ได้ไงว่าที่ฉันโทรมาไม่ได้เป็นเพราะแหวนหัวใจจักรพรรดิมีความผิดปกติ นายรู้ได้ยังไงว่าฉันโทรหานายเพราะต้องการความช่วยเหลือ หลินฮวงถามอย่างจริงจัง ฉันมั่นใจในทักษะของฉัน หยางหลิงหยุดสักพักและกล่าว บอกฉันมาว่านายต้องการอะไร หากไม่ ฉันก็มีเรื่องอื่นที่ต้องทำ หลินฮวงต้องการใกล้ชิดกับเขาให้มากขึ้น เพราะทั้งคู่ต่างก็เป็นนักเดินทางจากโลก เขาต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทางของเขา อย่างไรก็ตาม มันเห็นได้ชัดว่าเขามีเรื่องสำคัญที่ต้องทำ ดังนั้นหลินฮวงจึงบอกจุดประสงค์ทันที ฉันอยากจะขอความช่วยเหลือน่ะ นายสามารถทำแหวนหัวใจจักรพรรดิซ้ำได้ไหม ตัวอย่างเช่น แหวนหัวใจจักรพรรดิของฉันไม่อาจใช้ได้ด้วยเหตุผลบางประการ และฉันต้องการคัดลอกข้อมูลส่วนบุคคลที่คล้ายกันแต่ หยางหลิงพูดขัดก่อนที่หลินฮวงจะพูดจบ เอาละฉันเข้าใจแล้ว นายกำลังมองหาแหวนมิติคู่ขนาน แน่ใจนะ ฉันยังพูดไม่จบเลย หลินฮวงไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงอะไร เอาละหยุดพูดได้แล้ว ฉันไม่รู้ว่าองค์กรไหนที่นายไปตอแยด้วย และฉันก็ไม่สนใจ นายกำลังมองหาแหวนหัวใจจักรพรรดิใหม่ที่ไม่มีข้อมูลใดเกี่ยวกับองค์กร เว้นแต่ตัวนายเอง หยางหลิงสรุปสิ่งที่เขาพูดตรงกับสิ่งที่หลินฮวงจะขอ ใช่ นั่นแหละ หลินฮวงพยักหน้า ฉันสามารถทำได้ อย่างไรก็ตาม แหวนวงนี้จะมี2ราคา 100 คริสตัลชีวิตและ 200 คริสตัลชีวิต หยางหลิงกล่าว มันต่างกันยังไง หลินฮวงขมวดคิ้วและถาม แหวนราคา 100 คริสตัลชีวิตจะมีเฉพาะข้อมูลส่วนบุคคลของนาย อย่างไรก็ตาม นายจะสูญเสียข้อมูลที่ลงทะเบียนไว้กับสำนักเครดิต สมาคมนักล่า และองค์กรอื่นๆ นอกจากนี้นายยังไม่สามารถถอนเครดิตจากบัญชีของนายได้ที่สำนักเครดิต เกี่ยวกับข้อมูลของการลงทะเบียน มันจะไม่เป็นเรื่องลำบากในการลงทะเบียนซ้ำที่บางองค์กร อย่างไรก็ตาม หากองค์กรมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวด และตรวจพบข้อมูลที่เป็นปัญหา พวกเขาจะแก้ฐานข้อมูลของพวกเขาและลบข้อมูลเดิมไป นี่จะทำให้ข้อมูลเดิมของนายถูกแก้ไข ในเวลาเดียวกัน มันอาจจะแจ้งให้องค์กรอื่นที่จดทะเบียนรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงข้อมูล สำหรับแหวนราคา 200 คริสตัลชีวิต ฉันจะคัดลอกแหวนหัวใจจักรพรรดิโดยสมบูรณ์ และลบข้อมูลที่นายไม่ต้องการออกไป ข้อมูลการลงทะเบียนของนายจะยังคงอยู่ และนายสามารถถอนเครดิตออกจากบัญชีได้ หากนายมีจำนวนเงินมาก ฉันขอแนะนำตัวเลือกนี้ หยางหลิงอธิบายรายละเอียด ดี งั้นฉันจะเอาอัน 200 คริสตัลชีวิต หลินฮวงตัดสินใจโดยเร็ว หากเขาเลือกอย่างแรก เขาจะต้องลงทะเบียนที่สมาคมนักล่าอีกครั้ง ก่อนที่จะได้เข้าร่วมการประเมินนักล่าปกติ นี่อาจจะแจ้งให้อีกาม่วงรับรู้อีกด้วย นายต้องทำการคัดลอกข้อมูลส่วนตัวของนายและส่งมาให้ฉันผ่านอีเมลลับ เขากล่าว และก่อนที่หยางหลิงจะพูดจบเขาก็กล่าวเสริม นายคงจะรู้แล้วว่าฉันรับเพียงแต่คริสตัลชีวิต อย่าแปลงเป็นเครดิตเมื่อนายจ่ายเงินฉัน ฉันรู้ไม่ต้องห่วง หลินฮวงพยักหน้า ส่งข้อมูลมาให้ฉันเลย และฉันจะทำให้นายคืนนี้ ฉันจะส่งไปให้นายทันทีที่ฉันทำเสร็จ เนื่องจากนายเป็นลูกค้าประจำ นายไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าส่ง หยางหลิงกล่าว โปรดลบข้อมูลส่วนตัวฉันทันทีที่นายทำสำเร็จ หลินฮวงเตือนเขาก่อนที่ส่งอีเมล ไม่ต้องห่วง ฉันทำเช่นนี้มาหลายปีแล้ว และฉันไม่เคยเปิดเผยข้อมูลของลูกค้า ฉันจะทำให้แน่ใจว่าลบข้อมูลไปโดยไม่เหลือร่องรอยใดๆ ฉันขอรับรอง หยางหลิงให้ความมั่นใจ หลินฮวงพูดและส่งข้อมูลส่วนตัวเขาไปอีเมลลับ หลังจากนั้นเสียงของหยางหลิงก็ดังขึ้นอีกครั้ง นายต้องการลบข้อมูลไหน ข้อมูลเกี่ยวกับอีกาม่วง ข้อมูลทั้งหมดถูกส่งไปให้หยางหลิงแล้ว หลินฮวงไม่อาจปิดซ่อนได้ หยางหลิงเงียบไปสักพักและกล่าว เอาละ ฉันสามารถทำมันเพื่อนายได้ อย่างไรก็ตาม ฉันขอเตือนนายไว้ก่อน ว่าอีกาม่วงไม่ใช่องค์กรทั่วไป มันจะดีกว่าหากนายสามารถทำลายแหวนหัวใจจักรพรรดิเดิมในสถานที่ที่นายไม่คุ้นเคย ฉันไม่สามารถเก็บมันไว้ในช่องเก็บของได้ หลินฮวงถาม แม้ว่านายจะเก็บมันเอาไว้ พวกเขาก็ยังสามารถติดตามตำแหน่งของนายได้ผ่านวิธีการบางอย่าง หยางหลิงอธิบาย แผ่นหลังของหลินฮวงเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็นทันที เขาเก็บแหวนหัวใจจักรพรรดิไว้ในช่องเก็บของมาตลอด และคิดว่าปลอดภัยดี อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่า เขาสามารถถูกแกะรอยได้ ไม่ว่ายังไง พวกเขาก็จะไม่แกะรอยนายหากนายไม่ใช่คนสำคัญ ฉันแค่อยากจะเตือนนายเท่านั้น ไม่ต้องกังวลมากเกินไป หยางหลิงกล่าวเสริม เขาเหมือนจะรู้ว่าหลินฮวงกำลังกังวลเกี่ยวกับอะไร ฉันรู้ ฉันจะรีบจ่าย หลินฮวงกล่าว เขาไม่คิดที่จะเก็บแหวนไว้อีกหลังจากได้ยินสิ่งที่หยางหลิงอธิบาย โอ้ ใช่ ที่อยู่ในการจัดส่งตรงกับข้อมูลนายใช่ไหม หยางหลิงถาม ใช่ หลินฮวงกล่าวและพยักหน้า ฉันจะส่งให้นายตามที่อยู่นี้ นายรีบไหม หากนายรอได้สัก 2-3 เดือน ฉันจะเลือกวิธีส่งที่ถูกที่สุดและประหยัดเงิน หยางหลิงถาม ฉันต้องการมันในเดือนธันวา ฉันสามารถจ่ายค่าส่งสินค้าได้ ไม่ต้องห่วง ไม่เป็นไร ฉันบอกไว้แล้วว่าค่าส่งนั้นรวมอยู่ด้วย เนื่องจากนายรีบ ฉันก็จะใช้วิธีที่เร็วที่สุด นายจะได้รับมันภายใน1สัปดาห์ หยางหลิงกล่าวขณะที่ยืนยันการจ่ายค่าขนส่ง ขอบคุณมาก หลินฮวงตอบกลับและยิ้ม นี่คือคำเตือนสุดท้าย นายควรจะย้ายที่อยู่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่านายหนีมาจากพวกอีกาม่วงได้ยังไง ที่อยู่ของนายถูกเปิดเผยไปแล้ว หากพวกเขาพบว่านายยังมีชีวิตอยู่ ครอบครัวของนายจะตกอยู่ในอันตราย หยางหลิงเตือนก่อนที่จะวางสาย